อ๋อสวัสดีครับ สวัสดียามเช้าๆพี่น้องพอกันเสาร์วันที่สิบเอ็ดสิงหาคมปีหกห้า ก็สวัสดีทั้งพี่น้องชาวไทยชาวลาวชาวต่างประเทศล่ะพี่น้อง สวัสดีทุกคนทุกท่านที่เขามาเป็นกำลังแรงใจคนส่องป่า เดินทางเข้าป่าคือเก่าพี่น้อง พอกันอยู่ดอนเดิมของเมื่อวานล่ะพี่น้อง เมื่อวานหมานอยู่เป็นผึ่งขาไล่ เมื่อนี้สิได้สิหมานจังไดกะ ลุ้นน้ำกันพี่น้องอ้าวพอกันอยู่ป่าอีกคือเก่าพี่น้อง กับบรรยากาศครึมฟ้าครึมฝนคือเก่า ตกดีครับพี่น้องเอ้ยฝนช่วงนี้ อ่ะเดินทางเข้าป่าน้ำกันอีกคือเก่าพี่น้อง กับยายเกตคนเดิมคือเก่า
สวัสดีค่ะ
พอกันสิบเอ็ดสิงหาคมเด้อพี่น้องมื้อนี้ เมื่อวานมาขุดมันนกมันเทียนพี่น้องแต่บังเอิญว่าหมานเห็ดผึ่ง
เผาเมิด
มื้อนี้ มื้อนี้ก็เลยตามเห็ดเนาะยายเกต ตอนหามันนกมันเทียนหมานเห็ดบัดหาเห็ดจริงๆสิหมานบ่มาลุ้นน้ำกันพี่น้องตั้งใจใส่จริงๆเด้อมื้อนี้
<laughs>
<laughs> สิหมานบ่เป็นผึ่งดำพี่น้อง
บ่ได้
เหลืออยู่เครื่องหนึ่งเครื่องหนึ่งเพิ่นเอาไปละ ป่าบ่เคยแห้งพี่น้อง อาทิตย์หนึ่งมานี่ตกตลอด ถ้าป่าแห้งแดดมาแดดแจ่มๆเห็ดสิเกิดดีอยู่ผึ่งดำดอกหนึงพี่น้อง อีกดอกหนึงพี่น้องผึ่งดำ ขย้อนมีให้เก็บรอสัมไม้เดิมๆนี่ล่ะพี่น้องแต่ละมือ กินมันอีกดอกหนึง
ตั้งใจมาใส่คือต่างแต่เนาะ
เอา บ่แบกเสียมมานำเนาะ
เออลง
แบกเสียมมานำหามันนกไปนำมันค่อยหมานคือเมื่อวานผึ่งขาไล่
เอาบ่เคย
บาน
หมองบ่เคยออกก็ออก แข็งอยู่
จูมพี่น้อง
ทางพุ่นเฮ็ดเพิ่งขี้มินมันเนี่ย
โอ้ฝน เพิ่งขมิ้นพี่น้อง
อุ้ยมาจุ่มหน่อย
ขาไล่อีกดอกหนึ่งพี่น้อง
ที่มันขาไล่ก็เพิ่งดำนี่แหละเนาะ
อืมสองเฮ็ดนี่ละหลักๆอีกดอกหนึ่งเพิ่งขาไล่ อีกดอกหนึ่ง โอ้ยขายังเอาไปกินจนสิเบิด <laughs> รอรุ่นสารพัดเฮ็ดเกิดพี่น้อง กับฝนที่ถอยพุ่นละพี่น้องพายุเริ่มออกพุ่นละตอนนี้ยังตกคือเก่าอยู่พี่น้องเมื่อคืนก็ตกเบิดคืนแดงซ้ำดอกหนึ่งพี่น้อง อีกดอกหนึ่งเฮ็ดแดงพี่น้อง
แดงนา
แดงนา ผลข้าไล่ดอกบานพี่น้อง
โอ้ยมือว่านกับมือนี่พี่น้องเอ้ย
อืมเมื่อวานก็มีแต่โจมงามๆเนาะแบกเตรียมน้ำก็ยังวะตรงน้ำอ้อยพี่น้องย่างงาม ที่เกิด
ขาแม่
แกงหวานเด้อเด้อนี่
แม่น
เพิ่งกระเมนพี่น้อง
ออกในทางเด้อพี่น้อง
ออกข้างทางเลยเนาะ
โอ้ยอันตันอยู่พุ่นเด้อพุ่น
โอ้ดอกนาดีแห้งจุ่มนี่หน่อยจุ่มนึงพี่น้องเพิ่งขาลาย
โอ้ ย
ตุปุอยู่ เกือบเนาะ
เกือบเลยค่ะอยังหนีห้องหันนี่
เอาอย่างงามเลยพี่น้องปุ่นเฮ็ดตุปุอ้ยู่
โอ ย
เอาถ้าเป็นดอกใหญ่นี่งามเด้อนี่
แม่นขายาว
ขาอวบดีแห้งขาลายดอกนึงพี่น้องเออขันจุ่มอย่างสีไข่อยู่นี่
ขาอวบ
เอาแดงต่ำพี่น้อง
บ้าได้ยังสีเนาะ
อืม ถ้าฝนถอยมันสิเกิดดีอยู่ขาลายดอกบานพี่น้อง
อืม
บานยังหนุ่มอยู่ เอาแรงแยงอยู่ยางงามพี่น้อง แดงคำ ขาลายพี่น้องจูงงามอยู่ตัวนี้
อุ้ย
อุ้ยอันตันเลยขาออกกันบรรยากาศอึมครึมอีกคือเก่าพี่น้อง บวกกับปลาคุ้มๆมันมันเมิดแนมหาอย่างน้อยยายเกด
แม่นหายากอีหลีกันอากาศแน่นี่
ฝนก็ย่อยปอแป้ปอแปรอยู่ตกดีคักฝนอีกจุ่มนึงพี่น้องเพิ่งขาไล่ หลักๆสิมีแต่เฮ็ดพวกนี้เด้อพี่น้องช่วงนี้ เพิ่งดำเพิ่งขาไล่เนาะ
แม่น
อืมต่อหนาผลดอกหนึ่ง
โอ้เห็นแล้วสองดอกเป็นตัว
เห็น สองบ่
เออตัวเห็นดอกไหน
นั่นละเห็นดอกนั้น
ตอนดอกหนึ่ง
โอ้ผุนบ่เห็นตัวนั้นมันหน่อยอย่างงามพี่น้อง
อืมแต่รุ่นนี้เนาะ
อืม
อย่าให้น้อยแห้ง
รุ่นนี้ละพอดีนี่
แม่น
จุ่มหนึ่งงามๆ
อุ้ยพี่น้องขาเป็นขาอีกแล้ว
ตันตันเลยสองจุ่มพี่น้อง
อ๋อสองจุ่ม
จุ่มตัวเอเลย ตัวนี้เฮ็ดแดง
แดงน้ำมัก
แดงน้ำหมากเนาะ
อืม
ดอกงามอยู่แดงสามดอกหนึง
งามเนาะ
งามอยู่ขาลายดอกหนึ่งยายเกด นั่น
นี่ ก็ตาดีแท้
ปกปก
โอ้
เห็นบ่
เห็นอยู่
อย่างงาม
สีตาเนาะเลยเห็น
อืม แสงส่องนี่นี่
บ่
อย่างงามดอกนี่
โอ้ย
บานอีกดอกหนึ่ง
นะหล่นนี่ละ
บานสวยอยู่เด้อ
สวย
คืองามแต่ดอกนี่
โอ้ยงามแล้วเนาะงามคือผู้เบิ่ง
นั่น
โอ้ยหัวรุดแล้วพี่น้อง
ว่าแต่งามกำข้อขาดลำยายเกด
รุดเร็วแต่ได
อย่างงามเอาดีๆอย่าให้ข้อขาดได้บัดนี้
โอ้ยพอจับแล้วคันพ่อจับค่ะ
<laughs>
จูมพวกไปก่อน
ข้อหลุดเร็วๆพี่น้อง วนไปวนมากับมันอยู่ตัวละ
นี่ หมาน
อีกสองจุ่มงามๆฝนกับพ่อฝน
โอ้ย ตกมาโหลด
มันที่เก็บเห็ดดอกเนาะ
สิเก็บเห็ดดอก
จุ่มยางงาม
ป้าดพี่น้องมึงเน้นสิอ่างขา
อุ้ยเนาะ
จะได้ก็ไปงามเถอะ
คอยเลาะวนในดอนนี่ละดอกงามแห้ง ไปเร็วบ่เห็นเด้อพี่น้อง จุ่มงามแม่งเนาะ
งามเมื่อวานกันเฮาบ่เก็บก็สิหล่นนี่ติล่ะ
อืม
โอ
อุ้ย
้ ยขา
คนส่องป่ากับยายเกดสิเก็บแต่หุ่นดีๆอย่างสิล่ะพี่น้องนี่
<laughs> แม่นบ่ <laughs> เปิดหยิบคือหุ่นคือผู้เก็บแต่โอ
พี่น้องอาดลาดอยู่
้ย ว่าไงพี่
อุ้ย
ฮะ
งามแม่ง
พูดตั้งขางมันก็มีเด้
ย่างอีกบ่
อย่างเลยเนาะพุ่น
อ๋อเซอร์เวย์ไว้เลย
น้อยเจ้าเว่ไว้เด้อ
โอ้ยางงามตอนนี้
โอ้ ย ขาเป็นขา
หกปานนี้ยังแนมเห็นอยู่เนาะ
ห่วยคนเคยเก็บเนาะ เมื่อไงพี่น้องเบิ่งตาแน่บัดนี้เกิงตาแล้ว
อุ้ยงามเด้อพี่น้องมึงเนี่ยอุ้ยไม่ได้จุ่มงามๆ
ตาสะอ่อนคัก
อุ้ย เอ้าถือว่ามันอยู่พี่น้องมื้อนี้ บ่ได้แบกเสียมกับมันเนาะ
มา
เอ้าแดดมาแล้วยายเกด
โอ้ยบ่เสือปันไดดอก
บ่
หมู่ว่านกระแดดแนวนี้ล่ะ
แดดไปมากคึมเขาตกซ้ำดอกนึง ขาลาย
โอ้ยขาเพิ่นนี่ยังก็ไปแน่แล้ว
ขาหน่อยแห้ง เพิ่นเอาไปกินแน่แล้วเด้อ
แทะเป็นแทะ
อืม อีกดอกนึงพี่น้องบานแต่โอเคอยู่
คุยอยู่
ยังพอใส่ได้อยู่ บานนมบ่แม่นบานเถา เฮ็ดหยัง
เฮ็ดปวก
เฮ็ดปวก <laughs> ปวกหยังปวกดอกเดียวบ่
ปวกกันนี่อยู่คือเขาเก็บแล้วมันหักหลอกดอกเดียวเขาบอกต้นหนึ่ง
โอ้ยมันคืองามแท้คือมีดอกเดียวเนาะ
ก็ยังว่ายายเก๋ตายะ
<laughs> ยายเกดเฮ็ดดอกเดียวเนาะ
เออ
นะเดือนหน้านี่ล่ะพี่น้องตุลานี่บ่พอดอกเดียวดอกเฮ็ดปวกพอเป็นหมู่ใหญ่เลยล่ะรอรุ่นพี่น้องบ้านคนส่องป่ามันสิเกิดหลายช่วงพฤศจิกาธันวามกราเอ้ยตุลาเนาะยายเกด ตุลานี่ล่ะพี่น้องเกิดหลายเฮ็ดปวกเป็นปวกจิกปวกเขาดอ ขมิ้นดอกงามๆมักแต่ขาได้เพิ่นนี่
อืม ขาตันนี่ตัวละ
ขาตันดี โอ้ เพิ่นขมิ้นพี่น้องสองดอก
ปวน
อู้นขาเพิ่น ขาตันขาสั่นตันดีเด้อพี่น้อง เพิ่งไอ้ขมิ้นนี่แกงแสบคือกัน
อืมแต่เห็ดงามๆโอ
งามอู้งามอ้ยู่ตัวละขา
ยขา
<laughs> เห็นทีแรกบ่ตื่นเต้นเห็นแต่ดอกพี่น้อง ซ่อนขาไว้ใต้ตองเอ้าบ่ตกดอกยาเกตบาดนี้
บ่ตกแค่บ่
ปลอดภัยแล้ว แสงมาเต็มๆแล้ว
ตามนี่แหละ
<laughs> บ่เห็นแดดอยู่สามสี่มื้อแล้วพี่น้องเอ้ยครึมอยู่เบิดมื้อมื้อใดก็ได้ เอาแดดเริ่มมาแล้วบาดนี้ แดดมาบ่แน่ได้เฮ็ดหยังสิเกิดได้บาดนี้ เนาะ ก็รุ่นพี่น้องสารพัดเฮ็ดสิตามมา หาบ่ผิดขาด ดอกนึงพี่น้อง
เอ้ยรุ่นนี้ละมันดี
อืม บ่ทันเฒ่าทอผู้ถ่ายคลิปดอก
<laughs>
ยังงามอยู่แม่นบ่
เออแม่นละเนาะ
โอ้ยางงามตัวนั้น เอาจุ่มงามสองจุ่มพี่น้องอุ้ยน้อยยาเกตเอาลุย มันอีกแล้วละเฮามื้อนี้
หมาน โอ้ยตัวหน่อยๆยังไปกินคักเดียว
เก่งยังวะหอยทากหน่อยกินเฮ็ดเบิดเป็นดอกพี่น้อง
โอ้ยมางามแท้
ดอกยางงามเลย
มองมองมองในเจ้าของเพิ่น
มีถูกดอกเนาะ
เออ
หอยทากนี่หลายอีหลี ดอกนึงพี่น้อง
สิมานแต่ตัวนี้เด้อพี่น้อง
อืมมันผึ่งคาไล่เด้อพี่น้องมื้อนี้ เอา
แดดมาอีกแล้วว่าหันคืมเข้าไป <laughs> โอ้ย
<laughs> เดียวก็แดดเดียวก็กึ่มอยู่เนาะ เอาพี่น้องเฮ็ดหน้าหวานบ่
อืม
แม่นบ่
แม่น
อีกจุ่มหนึงผึ่งคาไล่งามๆพี่น้อง ก็มีพอได้เก็บเรื่อยๆอยู่พี่น้องผึ่งคาไล่ ส่วนเฮ็ดอื่นที่บ่ปานใดพี่น้องช่วงนี้อย่างงาม
ขาเป็นขาอีกแล้ว
อืมผึ่งดำพี่น้องโดนๆพอเทื่อหนึง
<laughs>
หลักๆสิพอขาลายเนาะ
แม่น
ดอกงามๆ ผึ่งดำอีกจุ่มหนึง ตะกี้หน้าเป็นหมูเต็มโพดเนาะ
แม่น
อีกจุ่มหนึงพี่น้องผึ่งขาลาย
อีหยังกินขาเพิ่นคักขนาด
แทะนิดหน่อย
เออ
เบิ่งแน่
สมัยตะกี้มีตังสี่เด้พี่น้องปลานี่
อืมเบิ่งแน่ขาพี่น้อง
<laughs>
อุ้ย
โอ้ย
แน่ข้อขาดอีกแล้วจะเกตนี่โอ้ยจุ่มหนึง
โอ้ย งามขนาดเนาะ
อืม มันสำคัญกับเมื่อวานเนาะดอกก็งามคือกันพ่ออีกบ่
เออ พอแล้วเนาะคนสวย
<laughs> โอ้ยงามอีหลีตัวละเฮ็ดพี่น้องมึงแน่ บ่แม่นจะเกตเด้อเฮ็ดพี่น้องงามแห้งพุ่น ป๊าด
โอ้ยหย่องแน่ว่างามพอมีแห้งเก็บเห็ด
เนาะ <laughs> เป็นผึ่งคาไล่พี่น้องมึงแน่พุ่น
อุ้ยเนาะค่ะ
เอาไปเอามากับมันดอกงามๆคือเก่าเนาะ
มัน เอ้ยพี่น้องเลย
จุ่มนี่
ว่าอยากผากเลย
จุ่มงามคักอีกจุ่มหนึง จุ่มหนึ่งบ่เศร้าสิเต็มตาแล้วเด้อพี่น้องนี่ก็งาม
โอ้ย เอา
ดอกเฮ็ดนาหวานเริ่มมีแล้ว
เริ่มแล้วเด้อพี่น้องโอ้ยเจ้าของเพิ่น
หลายเนาะหอยถากหน่อยดอกนี้บานแต่โอเคอยู่พี่น้องบานนม
อืม บานนมมันนม
อืมบ่แม่นบานเถา
มึงเนี่ย
<laughs> มีทุกดอก อุ้ยงามคักเนาะจุ่มนั่นเนาะ
อืม
อันตันเลยพี่น้อง เฮ็ดแต่ละดอกมันนี่อู้สุดยอดเลย
<laughs>
งามคัก สองดอกงามๆพี่น้อง อีกดอกหนึงกินบ่ได้เด้อพี่น้องนี่
บ่
<laughs> มีสีเต็มตาแถมมื้อนี้
อ่ามีสีแล้วเนาะคนตาดีปะเนี่ย
ลักๆก็เฮ็ดปวกนี่ละน้อยจะเกตช่วงนี้
แม่น
เป็นเฮ็ดผึ่งขาลายนี่ล่ะพี่น้องเบิ่ง
อ่างก่อน
กายเครื่องตาเลยเด้อพี่น้อง ดอกงามๆ เอามันคือเก่าอยู่พี่น้องมื้อนี้ คันบ่หมานมื้ออื่นว่าสิให้ยายเกดแบกเสียมหาเครือมันนกอีกอยู่
ย่านบ่ได้แบกอยู่
<laughs> ยานบ่ได้แบกอยู่เนาะ
ย่านอยู่อืม
บานแต่งาม เอาจูมหนึง
เห็นดอกเดียวบ่
บานหนึง อืมดอกบานบังเด้
โอ้ย
<laughs> เอานั่นจูมหนึงยายเกด
ใจ
นี่เด้กล้อง
ว้าย
กล้องเห็น
กล้องเห็นเนาะเกือบว่ายายเก๋เก็บเห็ดบ่เบิดตอนนี้
อืม <coughs> แน่นอนเด้อแนมกล่องอีก
จะไหนค่อยมาออกในนี่
คือบ่เคยเห็นเกิดเนาะ
เออ
มันเป็นโฮมเฮ็ดกอพี่น้อง
สี่เฮ็ดกอสองดอก
มีบ่เฮ็ดกอยายเกต
นี่สองดอก
เอา เฮ็ดกอก็มีพี่น้องงามตัวละ
อืมงามแล้วเนาะ
ตรงนี้โดนแดดดอกแตก
แมน
เฮ็ดกอพี่น้อง ขามมาทางนี้พอเฮ็ดนาแลบัดนี้
โอ้ยงามตัวละ
ได้อยู่เนาะ
ได้งามแห้ง
บานสวยพี่น้อง ดำดอกหนึงพี่น้อง
ดอกออกข้างทางเนาะ
อืม ขาลายดอกบาน
อืมบาน
บานสวย
บานสวยเพราะมันบานก็ต้องเฮ็ด
สีงามเนาะ
อืม มันบ่ดำ
อืม โอ้จูบงามเนาะ
งาม
เขาท่าคือกันเด้อพี่น้องมื้อนี้ มื้อนี้
งามมีหลีได้หมดเลยเฮ็ด
พูน
โอ้
มีแต่ดอกงามๆ มีอีกบ่ทางนั้น ผึ่งขาลายคือกันเป็นดอกบานเนาะ
บานนี่
บานนุ่ม
นุ่ม
บ่แม่นบานเถา อ่ะพี่น้องยายเกดย่างไปอีกทางหนึง ขี่รถไปลัดยายเกดทางหน้าก่อนพี่น้อง เส้นทางคนส่องป่ากับประมาณนี้แหละพี่น้อง รถก็แล่นไปตามโคกตามป่านี่ล่ะ มาแล้วเนาะ
ไม่นานเลย
โอ้ยบานแต่งามพี่น้องพุ่น สีเต็มตาแล้วตัวนั้น
อืม
เป็นแดงส่ำพี่น้องดอกงามๆอันนี้ดอกนึง
อืม โอ้ยงามอีหลีเนาะ
อืม ผึ่งดำจุ่มนึง เงาะเลยมันเลยอยู่บานนึงพี่น้องบานสวย
อืม
ผึ่งน้ำอ้อยดอกงามแห้ง
อืมงามแฮะ
ปกติเกิดเป็นโม
หนาเดินหกคน
อืมหนาเดือนหกน้ำอ้อยดอกนึงพี่น้อง อืมเบิ่นยายเกดดอกจูไก่ คอยให้ยายเกดตัดขาเอา แกงแสบเด้อพี่น้องผึ่งน้ำอ้อยนี่ ปกติเกิดเป็นโม ก็อีกจุ่มนึง
มื้อนี้ได้สามมื้อเด้อมื้อนี้
กำลังได้สามจุ่มเนาะ
<laughs>
จุ่มที่สี่
อืม
แม่นบ่
แมน
จุ่มที่สี่ของเมือแหละพี่น้องเฮ็ดกอ หลักๆสิเป็นผึ่งขาลายหลายกว่าโมสามงามแห้งยายเกด
อืม
หลังสำเนาะ
แมน
เป็นเฮ็ดดอกเฮ็ดร่วมนี่แหละพี่น้องงาม จุ่มว่าเป็นจุ่มเฮ็ดกอเด้อ
<laughs>
โอ้ยหมานได้ยายเกดมื้อนี้
ประมาณแหละเนาะ
ย่างเก็บย่างเก็บเลยเด้อพี่น้อง มีแต่ดอกงามๆตายายเกดเหลืออีกนิดเดียวสิเต็มพี่น้อง
เสียงแต่
กะซ้ำว่าเต็มน้อยยายเกดนี่
แมน
เนาะใส่ได้อีกอยู่ ยามมันมันก็เอาก่อน
ยังอีกจานหนึ่งอยู่
บ่บ่เต็มดอกตานั่น <laughs> เอาอีกแล้วดอกงามๆนี่
โอ้ยยังไงก็ไปงามแต่
อืม มีแป้วหน่อยนึงกับโอเคอยู่เด้อพี่น้องแป้วซ้ำนี่บ่ถือว่ามีตำหนิดอก
อ่า
เลี้ยงน้ำหมากระสร้างว่าแต่งาม
งาม
เอาอย่างเดียว
<laughs>
โอ้ยสามดอกยางงามเลยพี่น้อง
ก็จะได้เมื่อจักหน่อยนี่ละนี่
มันสิเต็มตา
อืม
บ่รุ่นอีกตาใหม่บ่
บ่เมื่อย ยายเกด
เต็มตาเดียวนี่ก็สุดยอดแล้วล่ะ
โอ้ย
มันเป็นช่วงเฮ็ดบ่ค่อยหลายปานใดพี่น้อง เฮ็ดที่ได้ที่มานนี่ก็บ่แม่นหยังดอกพี่น้องจำห่มจำไม้มันได้ล่ะพี่น้อง ก็เลยหมาน นั่นเฮ็ดแดงต่ำบ่ล่ะ
ไป
นั่นแนมหลอดอุ้มไปดอกเปลืออยู่
อ๋อมันบานแล้ว
บานบ่
อืม โอ้ยพี่เด็ก
นั่น
ได้อยู่ได้อยู่
นี่บานหนึง บานสาวตัวนี้แดงต่ำสองจุ่มงามๆพี่น้อง
อืม
เอาหมานอยู่เด้อพี่น้อง
แนมไปเบิ้งเห็ดเผิงขลาย
เออพุ่นขาไล่ตัวนั้น
เออ
เอาขาไล่อีกจุ่มหนึ่ง บัดสิมานเนาะ
อืม
เอาแดงต่ำดอกหนึ่ง เกิดบ่อายคักเนาะแปลนเอิดเติดเทิงโพน โอ้ยอยู่อย่างสง่าเลยพี่น้องงามคัก ยายเกดมาถึงงาม้แต่
โอ ยอย่ามาขาเบิ่งมึงเด้อพี่น้อง
พูน
ขาเป็นขาอีกแล้ว
เอ้ย จับแต่แนวงามๆยายเกด อยู่บนกระเพาะอีกบ่
พ่อจูมาเหมือนกัน
อุ้ยงามอีหลีตัวละ
โอ้ยอย่าไปสูดหัวดูเลยเด้อ
<laughs> เฮ็ดข้อหักเหลื่อยได้ยายเกดปฏิมานพี่น้องย่างไปใส่กระเพาะแต่เฮ็ดปาน ตาสิเต็มปะแดงพอเนาะ
อืม
เป็นหลังสำงามๆพี่น้องเอาเบิ่งเด้อพี่น้องที่คอยลากกล่องเขาพี่น้องสิเห็นบ่ดอกเห็ด โอ้ก็เห็นแล้วเนาะ <laughs> อย่างงามปานนี้
เห็นแล้วเนาะ
โอ้ยงามแม่ง
โอ้ย
มาทางนี้มันแต่สีแดงเนาะ
แมน
มันทั้งผึ่งขาลายทั้งไอ้เห็ดแดงต่ำเลยพี่น้องอู้หล่นตายายเกดละบาดนี้ นั่นบัดสิมันพี่น้องออกบ่หลายแต่อาศัยว่าเซียนพี่น้อง จำจำหมมันได้จำไม้ได้ล่ะพี่น้องก็เลยหมาน เอาถือว่าสุดยอดอยู่พี่น้องมื้อนี้เมื่อยปานใดก็พ่อมาอยู่เด้อพี่น้องถ้าได้เก็บเรื่อยๆจังซี่ เฮ็ดกระดอกงามๆอืม
ที่แรกว่าสิบ่มันเนาะ
เข้าป่าทุกมื้อก็เมื่อยคือกันล่ะพี่น้อง แต่เหตุที่มาได้ก็ใจรักกันล่ะพี่น้อง หลังซ้ำ
อุ้ยงามอีหลีพี่น้องเลย
มักเฮ็ดมื้อนี้เนาะ
มันหมานแนวใดมาน้ำถุงมือมาน้ำเสือโอ้เป็นน้ำข้นหมาน
อืม <laughs> กดหมานซื่อๆดอก
คนหมานจะซื้อบ่เกี่ยวกับถุงมือกับเสือ
<laughs> หล่นตาแล้วพี่น้องหมานอีหลีมื้อนี้ หมานเฮ็ดงามสำหน้าเนาะ
เออ
ยายเกดเป็นหยัง
พี่น้อง มามาเต็มเลยเต็มเลยเต็มเลย
ปาดเฮ็ดบวกพี่น้องโอ้ยอีหลีตัวนั้น
พี่น้อง พี่น้องพี่น้องมึงไงดิ
ปาด โอ้ยเฮ็ดบวกขาวพี่น้อง บวกขาวบวกขาวบวกขาวนะ
ตาย
โอ้
พี่น้อง
ยสุดยอดเลยบาดนี้
มึงนี่พี่
เอ้า ไอ้ยังสิไปหมานโพดแท้บาดนี้ เอา เอาเอาเมนเบิดเลยปาด
มึงนี่พี่
ปาดเต็มเลยพี่น้องเต็มเลยเต็มเลย ปาดเบิ่งเลยเบิ่งเลยเบิ่งเลย โอ้ย เอ้ยมันคือเกิดค่าเกิดแน่แท้เอาเด้อพี่น้องที่แผ่นกล้องให้เบิ่ง
มึงดิ เฮ้ย
ไล่ตาบ่พัดว่ากันเบิ่งแน่เบิ่งแน่
อย่าเหยียบเด้
เบิ่งแน่
นี่มึงนี่จุ่ม
โพดแห้งปาด
ปุ่ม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 
โอ้ย กันเลยบ่
แอคชั่นพี่น้อง
ยายเกดถึกใจหลายพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่ เป็นปวกขาวพี่น้องปวกขาวปวกใหญ่ เอ้างัดเร็วๆบาดนี่
เลี้ยวบ่ได้มีด
โอ้ยอุปกรณ์บ่แม่นเนาะมันต้องเตรียม
อืม
เก็บอยู่ชั่วโมงหนึงสิเบิดบ่ล่ะพี่น้องนี่
อือ เบิด
ใจเย็นอย่าสั่น เอามีแต่เขาไทยบ้านเขาเก็บได้เก็บแล้วเด้อพี่น้องบาดนี่ปวกขาว
เจ็บแล้วยายเกดเจ็บขาจนบ่มีหลายเลย
โพดแห้งพี่น้อง
ห่องเงินบ่ยายเรียมซักเร็วขนาด
โอ้ ย จนโตสันเนาะ มันมวนหลายยืนโตสันปันพอ อันอันนี้เลยพี่น้อง
เอาบ่ได้
เอ้ย
ยาวเด้อพี่น้อง
มึงแน่มึงแน่มึงแน่พี่น้อง
เป็นสั้นน้องมา
ยังสิไปโพดไปโพดแท้
บ่ให้ยายเกดตื่นเต้นจังได
โอ้ย เอ้าเป็นช็อตเงาๆเด้อพี่น้อง พอกันคลิปเงาแล้วล่ะพี่น้องมื้อนี้ เฮ็ดปวกใส่ตาที่สองบาดนี้ ตาแรกใส่เฮ็ดเผึ่งเต็มไปแล้วพี่น้อง เอาตาสองดุนน้ำกันสิมันเฮ็ดปวกเต็มบ่ บ่เต็มก็เกือบเต็มแล้วเนาะยายเกด้
โอ ยมันก็สิเคืองพุ่นแล้ว
โพดโพเต็มโพนเลยพี่น้อง
โอ้ยอย่าได้เสียมเด้
เอ้า มันย้ายซอยกันนะยายเกดเมื่อยละ
มันใหญ่บ่ได้สั่น
โพดแห้งพี่น้อง เฮ้ย บรรยากาศคิดว่าสิพอเฮ็ดปวกพ่ออีหลี
หุ่นเอาหุ่นก้อนเนาะ
เอาถอยก่อนมาเอาหมองงามๆก่อน
เห็นหมู่ว่านบ่ได้เขาเนาะ
อืมคันมือว่านจูมบ่เห็นดอกล่ะ
เห็น
แม่นบ่
เมื่อพ่นมันน่ะนี่เฮาหูอยู่ แต่ว่าหังเคยเก็บกำลังเคยเก็บ
เอาขาอาจสิได้บ่ยาวปานใดเด้อพี่น้องเพราะ
บ่คือเสียม
อุปกรณ์เป็นมีดน้อยๆสำหรับเก็บเห็ดผึ่ง แต่มาพอเห็ดปวกบาดนี้เอ้า
โอ้ยอย่าเกลียดตื่นเต้นเลยพี่น้องเอ้ย
ยากปานใดก็สิเอาให้ได้ล่ะยายเกดว่า
โอ้ย
พูด
พอดีละ
ครับ
เอาบ่ต้องเอาเบิด
อืม มึงแน่พี่น้องมึงแน่มึงแน่มึงแน่พี่น้องคุณ อู้ คักแน่แห้งบานี่
โอ้ยอยากได้เสียมเด้
บัดสิมานพี่น้องเลย เฮ้ย อยากได้เสียมเด้
ทางงัดต้องได้เนาะ
อืมมันทางงานทางงานมันสิเร็วนี่มีดมันหน่อย
อ่าได้คือกันนั่นละ
เออได้อยู่แต่มันสาแน่คันคนมาบ่ทันเขาได้นี่
โอ้ยบ่ให้เจ็บเด้ นอนเผาเลย
ยืนควงไว้เลยบ่
ยืนขวางยานะคะนี่ตัว
เฮ้ย ปวดโผ ยังที่ไปโผดแต่พี่น้องเออ เออ
นี่ยังสิยากเรื่องใหญ่กี่
ทำเฮ็ดนี่ ที่แต่บ่พอไปยังเนาะ
อืม หืม
เฮ้
สิสู้ยายเกดได้บ่
ย ปวดโฟเด้อยามสิมานพี่น้อง
ยางไปใส่กระเพาะตาเห็ด
อืมย่างไปใส่ก็พอแต่เฮ็ดมื้อนี่ เฮ็ดเพิ่งก็ เก็บย่างเก็บย่างเก็บเลย
จน
มีแต่จุ่มงามๆ
บุ้ยพี่น้องหมู่ว่านนี่จูมคักตีละนี่
นี่เกศส่วนกลับบ้านมานี่ ว่าสิพากันกลับบ้านเอายอดเฮ็ดที่ใดที่มันให้พี่ให้น้องเบิ่งว่าสิกลับบ้านพี่น้อง นี่เกศเพิ่นก็เลยย่างเข้ามาโพ่นเพิ่นเคยได้เคยมันล่ะ จอบอยู่เลยบ่
จอบอยู่เลย
จอบอยู่เลยฟุกจนได้เนาะ
ง่าย คนฮะ ดูยามมันก็ดูได้
เอ้ย
โอ้ยบอกไปได้อยู่เลยพี่น้อง
อะมาเก็บน้ำยายเกดเด้อพี่น้อง เก็บบ่แล้วง่ายดอกมื้อนี้
เสียมมันบ่แม่นเสียม
เอาเก็บกะกักมันงัดยากแน่เด้อพี่น้องมันมีดน้อย อุปกรณ์บ่แมนมัน
แม่น
มันต้องเป็นเสียมหน่อย
เออ
เอา
อุ้ยแล้ว โอ้ยพี่น้องก็อยากได้เสียมยืมเสียมมาให้แหน
บรรยายให้พี่น้องฟังหลายก็จนคอแห้งแล้วปันรุ่นบังไฟหลานพี่น้องเอ้ย
่
ขากแห้ง เอาค่อยค่อย
ปล่อยเอา
ค่อยดึงเอา
บ่อยากหรอก
มันพอแล้ว เอามันได้
ว่าว่าได้เลยพี่น้องเอ้ยข่อยเมื่อย
เมาบ่ออกเลยเมื่อย
ข่อยมวนแฮะ สิแล้วพี่น้อง
เบิ่งแน่จูมพี่น้องปวกขาวปวกใหญ่โอ้ยถ้าพอตอนจูมเนาะ
โอ้ยกันเมื่อวานเมื่อวานบัดบ่ได้เขา
มันมีทั้งจูมทั้งบานล่ะพี่น้องเต็มโพนอยู่จักสิว่าจังได
อืม โอ้ยกราบเอากันเด้อเสียดายซ้ำพอ
ขานี่แกงคือสิยำปวดปวดเนาะ
เฮ้ย
อุ้ย อ๋อปวกขาวออกแล้วเด้อพี่น้องพี่น้องเห็นเคยจำโพนได้หม่องไหนก็พากันไปตามเบิ่งแน่พี่น้องสิได้มันสิบานถิ่มเท่าถิ่ม เบิ่งแน่พูน ยายเกดจนสั่นจักสิว่าจังได โคตรพ่อพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวนะ
เฮ็ดผึ่งเฮ็ดทั่วไปก็จนหล่นตามาตำเอาเฮ็ดปวกอีกบาดนี่
นี่จังไหนบ่เดียว
เอาดีๆได้ยายเกด เอาให้เพิ่นได้ท่าก่อนพี่น้องยายเกด
เอาไว้ เอาไล่บ่ได้
อืม
เมื่อย
<laughs> ว่าหลายเมื่อยเนาะ
เมื่อย เก็บเห็ดพี่น้องเลย
เอาเบิ่งเอาล่ะพี่น้องโผดโพ เบิ่งความอลังการ จักสิว่าจังได
มันโผดเนาะ
โพดแห้ง ก็เคยเก็บอยู่ดอกพี่น้องเฮ็ดปัวก็บ่เคยคักปานนี้
ปุ้ย
อาจเป็นพอกันคลิปยาวๆในเด้อพี่น้องมื้อนี้
เลย
ทั้งเฮ็ดผึ่งกะมานเฮ็ดปัวกะมาน
บุ้ยมาหัวจนยืนสั่นเว้ย
อืม โอ้มื้อนี้วันเกิดคนส่องป่าเลยยายเกด
สิบเอ็ดโอ
สิบเอ็ดสิงหาค้ม
ยพอมันหมานเออ
วันเกิดคนส่องป่าก็เลยหมานโอ้ยแม่นอีหลี
ให้อยู่ดีมีแห้งเด้อคุณเหลี่ยม
โอ้ย
<laughs>
อ๋อนี่ละพี่น้องรางวัลไอ้วันเกิดก็ได้
รางวัลวันเกิดเพิ่นมาเจ๊เก๋กะ
เออ ของขวัญวันเกิดเลยล่ะนี่
เอาให้เราละนี่
เออของขวัญวันเกิดคนส่องป่า
<laughs>
สิบเอ็ดสิงหาคมพี่น้อง เอางัดเป็นงัด
โอ้ยโผดหน่อมืออื่นนี่ ป้าแตก
ป้าแตกแท้มืออื่นนี่
มืออื่นยานในน้ำตัวนี้ละ
เอาอาจจะเป็นช็อตแซ่เงาๆในเด้อพี่น้อง เบิ่งความอลังการของเห็ด
มืออื่นจะเอาเสียม
อืม เอาจังไหนยายเกด
หยุดไว้ก่อน
เอามุมใหม่เนาะ
อืม
ลุยงัดแล้วถอดอย่างเดียวบาด
ถอดแล้วเนาะ
ขามันยาวเด้อพี่น้อง
แต่
อาจสิได้บ่เบิด
เออ โอ้ยเอาไปก็กินบ่ได้ดอกเออโหติมคือเก่า
มันไปตัดถิ่มคือเก่า ตัวนั้นหากมัน เอาแต่ขาสีส่วนเนี่ยมันกินได้อะล่ะ เอาไปไล่งามซื้อไปตัดถิ่ม
โอ้ ย อ่อนซ่อนเลยพี่น้องเอ้ย
โพดโพ
มาเด้อจ้า เอฟ ซี ทั้งหลายมาเก็บน้ำยายเกดเด้อ
อ๋อ ยังหวานเลย
เสียงหวานเสียงแก้ว
โพดจูมนี่
จังไหนวะ
จูมเป็นจูมจูมใหญ่ขนาดพี่น้องว่ามันปวกตาบ เอา
เอาจนได้
อุ้ย
ขา
สุดยอดเลย อุ้ยดอก อุ้ย <laughs> มึงแหน่พี่น้องมึงแหน่อุ้ย อุ้ย กักแหง <laughs> สาใจเด้นี่ก็มีเบิดเนาะ
อืม โอ้ยหมองเขา
อุ้ยหมาแนงพี่น้องเกือบเต็มตาใหญ่
หมองเขา หมองเขาเก็บปีไก่เนาะ
แต่ออกนี่บ่แม่นธรรมดาเด้อพี่น้องตาใหญ่เกือบเต็มเฮ็ดหมู่เดียวเบิดบ่ยะเกต
อืม เบิดคือ
เอาเบิดคือพี่น้องเดี๋ยวสิรอเบิ่งใหม่ให้พี่น้องเบิ่งในตาก่อน เบิ่งพี่น้องพุ่นเคิงกับตาใหญ่ เป็นปวกใหญ่ปวกขาวพี่น้อง อ้าวพี่น้องในแถบนี้เคยจำโพ้นจำหม จำไม้มันได้ก็ไปหาเบิ่งพี่น้อง ออกแล้วปวกขาวดอกยางงามอ้าว ยายเกดบอกหลานสาวหลานเขยเพิ่นล่ะ บอกไม้เฮ็ดปวกนะคือ เออ มานำกันสามสี่ห้าหกคนพี่น้องมื้อนี้ น้องนุ่ง กับมันคือกันเฮ็ดปวก อ้าวตกลงกันแล้วล่ะบ่ <laughs> ทั้งนั้นกับมันคือการเฮ็ดปวก หลานสาวมันเห็นหยัง มันเฮ็ดผึ่งบ่ <laughs> หลังจากโซเลกันแล้วพี่น้อง คุยกันเรื่องเฮ็ดปวกบอกไม้ให้หลานเพิ่น เจ๊เกตจนสั่นพี่น้องเอ้ยจักสิว่าจังใด ก็ถือว่าได้ถือว่าหมานอยู่พี่น้องเฮ็ดโพ่นเดียว ปุ้ยจับให้เบิ่งในเจ๊เกตสองดอกนะมันคือโพดคือโพแท้ อุ้ย มึงแน่พี่น้อง นี่คือเฮ็ดปวกขาวปวกโพ่นพี่น้อง เบิ่งสามดอกจนเต็มมือยายเกต อุ้ยมันอลังการอีหลีพี่น้องมื้อนี้ส่วนเฮ็ดผึ่งร่วมเฮ็ดดอกร่วม ก็เต็มตาเนาะยายเกตเต็มจนหล่นตา
เต็ม
กำลังว่าสิกลับบ้านพี่น้องพอดียายเกตไปตำเอาเฮ็ดปวกในโพ่น จนยืนโตสั่น <laughs> มวนหลาย อ้าวพี่น้องหมานสุดยอดอลังการสุดยอดเลยพี่น้องมื้อนี้หลังจากนี้กลับบ้านเนาะวันนี้เนาะ
กลับบ้านแล้วเที่ยง
คอยลุ้นกันใหม่มื้ออื่นพี่น้องเก็บแห้งไว้ลุยเฮ็ดปวกขาวมื้ออื่นเอากลับบ้านก่อนพี่น้องบ้านนี้ชื่นชอบวิดีโอจังไดก็ซอยเด้อพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่องป่าคนส่องป่าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกคำติชมคอยรอลุ้นความอลังการใหม่พี่น้องมื้ออื่นคักเนาะมื้อนี้
วัดคำสิบอก
เบิดคำสิเว้า
พอไลฟ์บ่ได้เก็บของ
นาน <laughs> เอาบอกพี่บอกน้องกลับบ้านรุ่นมื้ออื่น
อ้าวสวัสดีค่ะรอรุ่นน้ำยายเกดไหมเด้อจ้าว่ามืออื่นสิหมานตำมือนี้บ่
เมื่อวานเมื่อวานกับหมานเนาะ
หมาน
เมื่อวานหมานเฮ็ดผึ่งคาไล่พี่น้องมื้อนี้กับหมานเฮ็ดผึ่งคาไล่ผึ่งร่วมทั่วไปเฮ็ดดอกเฮ็ดร่วมทั่วไปบัดสุดท้ายมาฟุกหมานเฮ็ดปวกขาวปวกโพ่นพี่น้องสุดยอดเลยมื้อนี้เอาคอยรอรุ่นใหม่พี่น้องมื้ออื่นมื้อนี้ <coughs> เฮ็ดปวกขาวมื้อนี้เป็นไอ้ของขวัญวันเกิดคนส่องป่าแม่นไว้ยะเกต
แมน
<laughs> เอาพอกันไหมคลิปใหม่มือใหม่พี่น้องคอยรอรุ่นมืออื่นสิหมานบ่ปวกขาวมืออื่นตามปวกขาวเด้อพี่น้องถ้าบ่หมานกะจังสิคอยมาตามเฮ็ดผึ่งร่วมทั่วไปคอยรอรุ่นน้ำกันใหม่มืออื่นพี่น้องมื้อนี้กลับบ้านก่อนพี่น้องรอชมความอลังการอีกสักครู่พี่น้องสวัสดีครับ